เจอกันอีกแล้วค่ะ ยามเย็นนะคะ ไม่ใช่เจ้าแม่รถตู้นะคะ เป็นเซลล์อ้อมนะคะ วันนี้นะคะ เป็นในเกี่ยวกับสร้างอาชีพค่ะ รถเกี่ยวกับ ตู้เย็น แต่ว่าก่อนที่จะไปถึงรถที่เราจะแนะนำนะคะ ก่อนถึงนะคะ ระหว่างเดินผ่านหรืออะไรเงี้ยค่ะ ลูกค้าสามารถที่จะ เขาเรียกว่าอะไร ถามได้นะคะ
ได้ครับ
ก็คือคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ วันนี้ลูกค้าเยอะค่ะเห็นไหมคะ
คลิปหน้าเดินผ่านเปล่า
ได้เลยค่ะ ลูกค้าเยอะค่ะที่นี่กฤษฎากู๊ดคาร์นะคะ เราอยู่ที่กรุงเทพนะคะ
โอ้
ถนนกาญจนานะคะ
ลูกค้า
ลูกค้าอยู่จังหวัดไหนนะคะ อยู่ที่ไหนนะคะ ทักทายอ้อมเข้ามาได้นะคะ
วันนี้ผมไปถ่ายคลิปฆ่าเชื้อมานะ
หรือว่าแค่ทักทายถามมาได้นะคะว่าต้องการรถรุ่นไหนประเภทไหนนะคะ
ที่คอกเขาน่ารักน่ารักอ่ะ
เรามีนะคะ ให้เลือกมากกว่า
ดูมาถือแทนผมเลยผมจะไปตามผมจะไปหาเขาแล้ว
700 คันกันเลยทีเดียวนะคะที่กฤษฎากู๊ดคาร์นะคะ หรือว่าลูกค้า
ดูถือแทนผมเลยผมจะไปหาเขาแล้ว
ไม่สะดวกดูไม่มีเวลาเนาะโทรหาเราที่เบอร์ 083-222-2203 นะคะ อีกช่องทางหนึ่ง
ไม่เป็นไรพี่เลิกได้
ถ้าไม่มีเวลาเลยนะคะ เข้าไปที่ดูรถมือ2 .com นะคะ ได้ทุกช่องทางกันเลยทีเดียวนะคะ ถ้าลูกค้าว่างๆยามเย็นนะคะ เข้ามาทักทายกันได้ เดี๋ยวเราเดินไปเลยค่ะ
เราไม่รู้อ่ะน่าจะโดนรถตู้
คันที่แนะนำพิเศษของเราจะเป็นรถสร้างอาชีพรถไมล์น้อยนะคะ เป็นกระบะตู้เย็นนะ นี่เลยค่ะ ระหว่างเดินไปหารถที่เราจะแนะนำนะคะ ลูกค้าทักมาได้
ระวังหูกระจกครับพี่ จะ
มาเลยค่ะ มาเลย เดินมาเลยค่ะ ก็เรามีหลากหลายรถอย่างที่บอกนะคะ รถเบนซ์รถเล็กก็จะเป็นรถ Mazda 2 นี่รถครอบครัวเลยนะคะ มีเจ้าแม่รถตู้เขา present ไว้ให้แล้วนะคะ เป็นรถ 7 ที่นั่งนะคะ 300,000 กว่าบาทแค่นั้นเองบอกได้เลยนะคะ จัดเต็มได้เลยผ่อนเดือนละ 6-7 พันแค่นั้นเองนะ เป็นรถสเปควากอนหายากแล้วนะคะ ที่อื่นไม่มีนะ มีที่กฤษฎากู๊ดคาร์ของเรานะ ถ้าเกิดลูกค้าสนใจนะคะ ฝากเบอร์มาได้เลยนะคะว่าต้องการรายละเอียดผ่อนเท่าไหร่ยังไงนะคะ เป็นรถ Mitsubishi Spec Wagon เนาะ 300,000 กว่าบาทไปเลยค่ะ
ครับผม เดี๋ยวเรายกไปเดินซ้ายมือดีกว่าพี่จะได้ชนตู้เย็นข้างบนด้วย
มาเลยค่ะ มาเลยนะคะ ตัวเล็กนะคะ เดินช่องไหนก็ได้เนาะ <laughs> ตัวเล็กค่ะ นี่เลย เดี๋ยวพาช่างภาพเราเดินนะคะ เดินได้หรือเปล่านี่มาเลย
เดินได้อยู่พี่ได้อยู่
ระหว่างนี้นะคะ นี่เลยก็จะมีเป็นรถตู้นี่เลยกำลังจะใกล้ถึงรถที่เราอยากแนะนำแล้วเนาะ อย่างที่บอกอะ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวขออนุญาตทักทายลูกค้าก่อนเนาะเดินแล้วเดี๋ยวแบบว่าเดี๋ยวไม่ได้สนใจลูกค้าหรืออะไรไม่ใช่นะคะ
ครับผม
เราแบบว่าอยากแนะนำอะค่ะ แล้วก็เลยรีบๆพาเดินมาเนาะ นี่เลย ตามคอนเซปต์เลยรถอะไมล์น้อยทำรายได้เยอะนะคะ 100% นี่เลยนะคะ ใกล้ถึงแล้วค่ะลูกค้า
คนไหนเมื่อกี้คันไหนผ่านตานี่สอบถามได้ทุกคันเลยนะครับผม
ลูกค้าคะที่เดินมาเมื่อกี้นะคะ ถ้าผ่านตาแบบว่าชอบนะคะ ชอบเทียน่าชอบนิสสันมาร์ชนะคะ ราคา 199,000 นะคะนิสสันมาร์ชราคาถูกมากเลยเนาะผ่อน 3-4,000 นี่เลย ระหว่างทางก็จะเป็นนะคะ Mercedes-Benz นะสีดำปีนี้นะคะ ยุคคลาสสิกบอกได้เลยสีดำนะคะ ลูกค้าที่กำลังหาอยู่นะคะ คันนี้เลยทักมาได้เลยนะ ถึงกันแล้วค่ะลูกค้านี่เลยนะคะ ไฮไลท์ของเราเป็นคันนี้นะคะลูกค้า เป็นรถนะคะ Toyota Revo ค่ะ ปี 2019 นะคะ ปี 2019 แท้บอกได้เลยค่ะ ไมล์น้อยอย่างที่อ้อมแนะนำไปตะกี้เลย ไมล์น้อยนะคะ สร้างอาชีพได้เยอะนะคะ บอกได้เลยจัดเต็มจัดเกินได้ค่ะ เป็นรถปี 19 นะคะ ราคา 500,000 กว่าบาทแค่นั้นเองนะคะ อย่างรถคันนี้นะคะ1นะคะ เป็นรถที่บอกได้เลยสีเดิมค่ะ ด้านนอกนะคะ บอกได้เลยว่าลูกค้าสามารถที่จะนำไปใช้งานได้เลยนะคะ บอกได้เลยว่านี่ดูอย่างไฟหน้าของเขาเลยนะคะ แจ่มมากนะคะ ไม่มีสีขุ่นอะไรเลยนะคะ เป็นกันชนสีดำนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นกันชนเกี่ยวกับเวลาลูกค้าวิ่งหรืออะไรค่ะ มีหินกระเทาะนะคะ จะไม่เป็นรอยนะคะ อันนี้เขาออกแบบมาอย่างดีเลยเนาะ ต่อไปนะคะ
ลูกค้าถามว่าคันนี้ฟรีดาวน์ได้ไหมครับผม
ฟรีดาวน์ได้ค่ะลูกค้า ฟรีดาวน์ได้ไหมคะ คุณได้นะคะ ทักกันเข้ามานะคะ เดี๋ยวอ้อมจัดโปรฟรีดาวน์ให้นะคะ มากไปกว่านั้นค่ะ โปรเพิ่งออกนะคะ ขับฟรี 90 วันไปเลย
โทษเวลาคำถามประมาณ7
บอกได้เลยค่ะ ออกรถเดือนนี้พฤศจิกานะคะ
มาชื่อคนถามมาท้ายผมนะพี่ผมจะได้ย้ำให้เขานะ
ผ่อนอีกที ธันวามกรากุมภาผ่อนอีกที มีนาคมไปเลยนะคะ ลูกค้า โปรโมชั่นกฤษฎากู๊ดคาร์พิเศษกว่านั้นอีกนะคะ ดอกเบี้ย 0% 2 ปีนะคะ อยากทราบรายละเอียดนะคะ ทักมาได้เลยนะคะ ลูกค้าที่ไหนไม่มีนะคะ มีที่กฤษฎากู๊ดคาร์ของเราเท่านั้นนะ โทรหาอ้อมนะคะ เซลอ้อมเดี๋ยวให้คำแนะนำนะคะ เพราะโปรดีๆอย่างเงี้ยนะคะ กฤษฎากู๊ดคาร์เราจัดพิเศษให้นะคะ เพราะว่ารถเราเนี่ยมีเยอะนะคะ สิ้นปีแล้วนะคะ เขาเรียกว่าอะไรนะ จัดโปรพิเศษคืนกำไรให้ลูกค้าเนาะเดี๋ยวลูกค้าทักมา ด้านนอกดูกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาแนะนำด้านในกันดีกว่าน้องนุ
ได้ครับผมงั้นเดี๋ยวผมเข้าฝั่งนี้นะ
เดี๋ยวน้องนุเดี๋ยวพี่อ้อมเข้าไปข้างในนะ
ครับ
เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะที่อยากเข้าไปข้างใน คือหนึ่งเลย เราอยากให้ลูกค้าเนี่ยได้ดูข้างในว่ารถคันนี้นะคะ เป็นรถใช้งานนะ แต่บอกได้เลยว่า เป็นรถที่ใหม่มากค่ะ ต่อให้เป็นรถปี 19 บอกได้เลยริ้วรอยของเขาไม่มีเลยเนี่ยค่ะ ตั้งแต่เปิดประตูเข้ามานะคะ ยันเนี่ยค่ะ เบาะของเขานะคะ หน้าจอของเขานะคะ สวิตช์การทำงานนะคะ ตรงนี้จะเป็นในเรื่องของการควบคุมแอร์เนาะ เพราะมันเป็นรถกระบะตู้เย็นนะคะ ที่จะอยู่ตรงนี้เนาะ เป็นเกียร์นะคะ ธรรมดานะ ขับสนุกนะคะ ลูกค้า เพราะว่าลูกค้าที่ขับแล้วแบบบรรทุกหนักๆ หรืออะไรพวกนี้เขาจะนิยมเกียร์ธรรมดากันเนาะ
ตัวใหม่นี่จับถนัดมือด้วยนะ
โอ้โห รุ่นใหม่จับถนัดมือด้วย นี่
จับหัวเกียร์นะไม่ใช่จับโคน
จับหัวเกียร์ค่ะ นี่จับให้ดูเลยค่ะแบบเหมาะมือมากๆเลยนะคะอันนี้เราผ่านไปดีกว่า
หยอดมุกไปหน่อยหยอดมุกไปหน่อย
<laughs> เอางี้ บอกได้เลยค่ะ ก็อยากย้ำคำเดิมนะคะ ปี 19 ไมล์น้อยนะคะ 30,000 กิโลเท่านั้นบอกได้เลยค่ะ ขับน้อยมากๆ จากปกติรถแบบนี้ลูกค้าจะนิยมเห็นขับเยอะเลขไมล์เยอะ
เสียงว่าขาดได้ขายฮะ
คันนี้ไม่ใช่ค่ะ เอานี้ดีกว่าลูกค้าถ้าอยากได้คันนี้นะคะ รหัสนี่เลยล็อกไว้เลย 1176 นะคะ แล้วก็ทักหาเซลล์อ้อมเดี๋ยวล็อกไว้ให้เนาะ ไมล์น้อยคันนี้ภายในแจ่มนะคะกลิ่นบอกได้เลยค่ะ ป้ายแดงชัดๆเลยนะ ไปเดี๋ยวไปดูตู้กันดีกว่าเนาะ อย่างที่บอกค่ะรถคันนี้ 500,000 กว่าบาทเองนะคะ ในตลาดไม่มีแล้วนะ ป้ายแดงบอกได้เลยนะ ลูกค้า ก่อนที่ลูกค้าจะได้รถนะ ตอนนี้ลูกค้านะ มาซื้อที่กฤษดานะ เขาบอกเลยนะว่า น้องอ้อม 2 เดือนครึ่งยังไม่ได้รถเลย กว่าจะได้รถหัวเดี่ยวมาก่อน กว่าจะใส่ตู้ กว่าจะไปเปลี่ยนช่วงล่าง กว่าจะใส่แหนบนะคะ รอนะคะ รอแล้วราคานี้ไม่ได้นะคะ ลูกค้าต้องเพิ่มพวกตู้ประมาณ 170,000 180,000 อย่างต่ำนะ เริ่มต้นนะ ยังไม่รวมช่วงล่าง ยังไม่จดถูกต้องนะ แต่ที่เราบอกได้เลย 500,000 กว่าบาทลูกค้า เอาไปขับได้เลย ลงเล่มให้ทุกอย่างแบบไม่ต้องกังวลอะไรเลยนะคะ ไม่ต้องรอนะ ลูกค้านี่เลย มีประกันสังคมนะคะ 30 นาทีนั่งรอเลยค่ะ ขออนุญาตล้างแป๊บหนึ่งแล้วขับไปได้เลยนะ อันนี้ลูกค้าที่มีประกันสังคมเนาะอ่ะเดี๋ยวเราอยากโชว์ข้างในกันแล้วเนาะ
โอเค
โอเค นี่เลย นี่เลย
ได้เลย
เห็นไหม ต่อให้เป็นผู้หญิงก็สามารถที่จะดึงแบบสบายๆเลย ยิ่งผู้ชายนะ นี่เลย ผู้ชายก็บอกได้เลยว่า ดึงถนัดด้านในนี่เลยนะคะ มีเป็นพลาสติกบังไว้ก่อนนะคะ เพราะเป็นช่องแข็งนะคะ ด้านในนี้นะคะ บอกได้เลย บุคันนี้นะ สูง 1.9 นะคะ MPC Cool นะคะ สูงพิเศษเลยคันนี้ บอกได้เลยแจ่มมากๆเลยค่ะ ลูกค้ากว่าจะได้เป็นตู้นะคะ ของเรานี่ได้มาพร้อมเลยนะคะ อ่ะ เรามาปิดกันเลยนี่เลยนะ
โอเคต้องตามเข้าไปนิดนึง
ขอเล่นนิดนึงนะคะ ลูกค้าเล่นเล่นแป๊บนึงรอก่อนเนาะ
อ่าครับผม
นี่เลยเรียบร้อยแล้วค่ะ
โอเค
<laughs> คันนี้แนะนำไปแล้วย้ำก่อนเลยก่อนที่จะไปคันอื่น เพราะว่าเราไม่ได้มีคันเดียวไงน้องโนะพี่อ้อมอยากจะแนะนำลูกค้านะคะ
อ่า
มีหลายคันมากไม่อยากขายคันเดียวเนาะ
อ่า จัดไป
บางคนเขาบอกว่าบริษัทน้องอ้อมไม่อยากได้คันเดียวไงน้องโนะพี่อยากแนะนำ <laughs> ไม่อยากได้โตโยต้านะอ้อมมีรุ่นอื่นแนะนำอีซูซุอะไรก็มีค่ะ
จะซื้อเหมาก็ได้นะไม่ว่ามีเยอะ อ่า
ก่อนที่จะไปย้ำคันนี้นะคะ Revo นะ ปี 2019 ราคา 500,000 กว่าบาทนะคะ จัดเต็มจัดเกินฟรีดาวน์นะคะ ไมล์น้อย 30,000 กว่าโลแค่นั้นเองนะคะ ล็อกไว้เลย 1176 นะคะ
อ่า
ไปกันต่อเลย คันนี้จบละ
ครับผมอันไหนต่อเอ่ย
น้องโน้ตเดินนู่นทะลุไปนู่นเลยไปเลย
เอาทะลุเลยนะจัดไป
นี่เลยอยากแนะนำมากๆเลย ยามเย็นเราต้องแนะนำลูกค้าแบบเยอะๆหน่อยเนาะ นี่เลยค่ะ บอกได้เลย ด้านหลังของอ้อมนี้นะคะ บอกได้เลยว่ามีรถ ตู้เย็นแล้ว ยังมีตู้แห้งอีกนะคะ หลังคาสแตนเลสก็มีนะคะตู้เป็นรถตู้คอมพิวเตอร์ ตู้เตี้ยมีทั้งหมดเลยนี่นะคะ ที่กฤษฎากู๊ดคาร์ของเรานะคะ ถ้าเกิดลูกค้าสนใจนะคะ คลิกเข้าไปได้ www ดูรถมือ2 .com เลยนะคะ หรือโทรเข้ามาณตอนนี้ได้เลยนะคะ จะมีพี่ๆแอดมินน้องๆแอดมินเขารอรับสายอยู่นะคะ เบอร์นะ 083-222-2203 นะคะ มีเจ้าหน้าที่ด้านหลังนะคะ คอยรับเบอร์ลูกค้าอยู่ หรือทิ้ง ID Line ไว้ก็ได้ เดี๋ยวเซอ้อมติดต่อกลับนะคะ ว่าอยากได้คันไหน บางทีลูกค้าอาจจะชอบเป็นแบรนด์อื่น อย่างเช่นแบรนด์ Isuzu ก็ได้เดี๋ยวเราขยับไปให้ลูกค้าดูแบรนด์ Isuzu กันเนาะ นี่เลย นี่เลยค่ะ Isuzu เราก็มีนะคะ สูง 1.8 เมตรก็มีนะคะ 1.9 ก็มี 2.10 เมตรก็มีนะคะ มีครบเลย ถ้าอย่างนั้นเรา เดี๋ยวดูลูกค้าก่อนนะคะ เผื่อว่าจะพลาด สวัสดีครับ คุณชนาทิพย์นะคะ แฟนคลับของเรา สัญญาณดีครับ โอ้ ดีมากเลยค่ะ โอเค คุณอะไรคะ ทักหาคุณพรี คุณพรี <laughs> โอเค ก็อย่างที่บอกนะคะ วันนี้เราอาจจะแนะนำลูกค้าได้ไม่ครบ ยังไงต้องย้ำนะคะ ลูกค้า ถ้าเกิดว่าวันนี้ลูกค้าไม่ทันเนาะ ย้อนหลังไปดูก็ได้ค่ะ ลูกค้าบางทีอาจจะติดงานไม่ทันดูหรืออะไรเงี้ยค่ะ เข้าไปดูที่ไลฟ์นะคะ ที่เพจกฤษดาของเรานะคะ จะยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ทักกันเข้ามาอีกรอบหนึ่งได้ตลอดเลย หรือโทรตามที่อ้อมแจ้งไปตะกี้นะคะ ไม่ได้มีเฉพาะรถ กระบะตู้เย็นนะคะ มีตอนนี้มีทั้งหมด 700 กว่าคันให้ลูกค้าได้เลือกกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเรานะคะมีสาขาใหม่เดี๋ยวเราไปแนะนำกันเนาะอยู่ด้านนู้นนะคะด้านนู้นนู่นเลยนะยังไม่เสร็จนะคะใจเย็นๆนะฝั่งโน้นก็มี100กว่าคันแล้วเนาะด้านนี้มี700กว่าคันเท่ากับว่าลูกค้ามีให้เลือกมากกว่า800คันแล้วนะคะ สำหรับวันนี้เนาะก็ฝากไว้นะคะเดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวเจอกันใหม่อีกทีนึงนะคะอาจจะเป็นช่วงเช้าเพราะว่าช่วงเย็นเดี๋ยวเจ้าแม่เขามาแนะนำรถตู้ต่อนะคะย้ำเบอร์โทร 083-222-2203 นะคะวันนี้นะคะเซลอ้อมต้องลาไปก่อนเดี๋ยวคราวหน้าอาจจะเป็นรถรุ่นอื่นนะคะวันนี้รถตู้เย็นไปก่อนเนาะขอบพระคุณมากลูกค้าที่เข้ามาทักทายนะคะลูกค้าที่ไม่เข้ามาทักทายวันนี้คราวหน้าก็เจอกันใหม่ได้นะคะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามานะคะสวัสดีค่ะ